วันนี้จึงนำเรื่องของ พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน ซึ่งก็เป็นพระผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเคยฟังแล้วนะครับ <laughs> ตอกย้ำเนาะเป็นการทบทวน ที่เมืองสาวัตถีฮะก็มีเศรษฐีชื่อว่ามหาสุวรรณ ท่านมหาสุวรรณนี้เป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์มาก แต่ไม่มีลูก วันหนึ่งท่านก็เลยไปอาบน้ำที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งนะ ก็ไปกับบริวารเนี่ยไปด้วยกันเป็นเศรษฐีแล้วก็มีทีม ขากลับในระหว่างทางท่านเจอกับต้นไทรใหญ่ ต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งคิดว่าใหญ่มากเพราะว่าเขาเรียกว่าวนปติงก็คือว่าเป็นเจ้าแห่งป่าคือต้นมันใหญ่มาก ต้นมันใหญ่มากท่านก็ไปเจอเข้าท่านก็คิดว่า ต้นไม้เนี่ยน่าจะมีเทวดาอยู่แน่นอนเลย เพราะว่ามันใหญ่มากเนี่ย เป็นวนปติงหรือว่าวนปติผู้เป็นใหญ่ในป่าครับ น่าจะมีเทวดาท่านก็เลยให้บริวารท่านเนี่ย ช่วยทำความสะอาดต้นไม้แล้วก็รอบๆแล้วก็เอาทรายมาเกลี่ยเอาธงมาปักอย่างดีแล้วก็สร้างกำแพง ล้อมต้นไม้เอาไว้อธิษฐานว่าถ้าหาก มีเทวดาอยู่จริงเนี่ยก็ขอให้ตนเองเนี่ยได้ลูกชายหรือว่าลูกสาวก็ได้ แล้วถ้าหากได้จะกลับมา ทำสักการะที่ใหญ่ขึ้นคล้ายๆกับไปบนนะไปบนแล้วก็มาแก้บน ผ่านไปภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ขึ้นจริงๆตั้งครรภ์ขึ้นแล้วก็พอถึงเวลาก็คลอดบุตรออกมาเป็นบุตรชาย ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าปาละ ปาละเพราะว่าอาศัยว่าตัวเองเคยไป ป้องกันหรือว่ารักษาต้นไม้เอาไว้ก็เลยตั้งชื่อว่าบานซึ่งแปลว่ารักษา บาน เหมือนกับนายโคบาลก็คือผู้รักษาโคใช่ไหม ทวารบาลก็ผู้รักษาประตูเช่นก็ความหมายเดียวกันนายบาลก็ตั้งชื่อลูก ต่อมาภรรยาก็ตั้งครรภ์อีก ครั้งตั้งลูกชายเหมือนกันก็เลยเปลี่ยนชื่อคนโตเนี่ยเรียกว่ามหาบาล แล้วก็ตั้งชื่อลูกคนเล็กว่าจุลบาลก็มีลูกสองคน พอลูกเติบโตก็สอนวิชาต่างๆที่ลูกจะสามารถครองเรือนได้แต่ก็รับมรดกจากตัวเองไป จนวันคืนมันผ่านไปฮะมหาสุวรรณเศรษฐีท่านก็ละสังขารไป สมบัติก็ตกอยู่ที่รุ่นลูก ญาติพี่น้องก็มาแบ่งสมบัติให้เป็นสองส่วนแล้วก็ ค้าขายด้วยกันมาจนกระทั่งเวลาผ่านไป มันมีวันหนึ่งที่ มหาบาลเนี่ยท่านเดินไปท่านเห็นมหาชนเนี่ยถือของ พลุงพลังฮะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เครื่องหอมสิ่งต่างๆที่มันดูประณีตเนี่ยเดินไป ท่านก็ไปถามว่าพวกท่านจะไปไหนกันนะ มหาชนก็บอกว่าจะไปไหนฮะ จะไปฟังธรรม ในวิหารของพระศาสดา ซึ่งตอนนั้นตนเองยังไม่ได้เข้าวัด ก็เห็นว่า เราก็น่าจะไปนะท่านก็คิดในใจนะท่านก็เลยไปฟังก็ไปนั่งอยู่ท้ายเนี่ยท้ายๆเขาเพราะว่าท่านไม่เคยมา มหาชนก็ไปฟังธรรมะ <coughs> ท่านก็นั่งฟังธรรมะที่ท้ายห้องอะฮะเหมือนท้ายห้องท้ายวิหาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยเทศอนุปุพพิกถาครับก็คือพูดถึงเรื่องของ ทานศีล แล้วก็เรื่องของอานิสงส์ สวรรค์การออกบวชแล้วก็การ ออก การละกิเลสเนี่ยครับก็เป็นตามลำดับจนกระทั่งว่าใจของท่านฟูมากว่าไม่เคยได้ฟังธรรมแบบนี้ก็เลยอยากจะออกบวชไปขออนุญาตพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านอนุญาตไหมฮะ ท่านถามว่า เธอเนี่ยยังต้องไป อำลาใครอยู่หรือเปล่าหมายถึงว่ายังมีพันธะหรือเปล่า มีใครไหมที่เป็นผู้ปกครองอะครับ ท่านก็เลยบอกว่าท่านมีน้องชายพระพุทธเจ้าก็บอกว่างั้นก็ไปลาน้องชายก่อนค่อยมาบวช มหาบาลท่านก็กลับไปครับ ท่านก็เรียกน้องชายมานะไปให้คนเรียกให้น้องชาย ให้คนไปเรียกน้องชายมา ท่านก็บอกว่าเนี่ยนะสมบัติที่มีทั้งหมดเนี่ย ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเธอในการตัดสินแล้วก็ดูแล น้องชายก็ตกใจว่าอ้าวพี่ชายจะไปไหนก็บอกว่าเราจะไปบวช น้องชายก็บอกว่าเอ้า ทำไมจะไปบวชล่ะในเมื่อเรามีข้าวของเยอะแยะจะไปบวชทำไม แล้วก็ ตั้งแต่พ่อแม่ตายเนี่ยเราเนี่ยก็เหมือนมีพี่นี่แหละเป็นเหมือนกับพ่อกับแม่คนที่สอง พี่ก็บอกว่าท่านก็บอกว่าเราเนี่ยได้ไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเราไม่เคยฟังธรรมอย่างนี้เลย ที่งดงามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย น้องชายก็บอกว่าเอาเป็นโยมก็ฟังได้นี่ก็ไปได้นี่ท่านก็บอกว่าการประพฤติพรหมจรรย์หรือว่าการสละตนเองออกจากทุกข์มันไม่สามารถทำได้ในขณะที่ท่านยังครองเรือน ยังไงท่านก็จะบวช น้องชายท่านก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะบวชตอนแก่ไหมยังทันนี่หรือว่าท่านก็ใช้ทรัพย์ในการทำบุญได้ก็ใช้ไปเลยเรามีทรัพย์มากมาย ท่านก็บอกว่าไม่เอานะท่านก็ถกเถียงกันกับน้องชายท่านนะน้องชายท่านก็ร้องไห้ว่าทำไมพี่ชายถึงต้องทิ้งตนเองไปนะ สุดท้ายพี่ชายก็เลยบอกว่า มันไม่มีใครหรอกนะที่ติดตามบุคคลผู้ตายไปแล้วได้ครับ แม้แต่สรีระของเรามันยังไม่เป็นไปตามอำนาจของเราเลย มือเนี่ยพอถึงช่วงหนึ่งมันก็ห่อเหี่ยวมันไม่สามารถที่จะบังคับได้ว่าห้ามเหี่ยว หรือแม้แต่สังขารของเรามันบังคับไม่ได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปยึดอะไรกับสิ่งที่มัน ไม่สามารถที่จะบังคับได้ ท่านก็เลยบอกน้องชายว่ายังไงก็ตามแต่ท่านจะบวช น้องชายจะคิดยังไงก็คือก็แล้วแต่ท่านก็ทิ้งน้องชายเลย จากนั้นน้องชายก็ร้องไห้โอ้โหร้องไห้ใหญ่แล้วก็ตนเองก็ไปที่วัดก็ไปบอกพระพุทธเจ้าว่าน้องชายอนุญาตแล้ว บอกลาเรียบร้อย ท่านก็บวชไปเสร็จก็ฝึกขัดเกลาของตนเองไปได้5 พรรษา พอพ้น5 พรรษาเสร็จท่านก็เลยเข้าไปหาพระพุทธเจ้าถามว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าข้าเนี่ยนะฮะหรือว่าพระข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเนี่ย ธุระในศาสนาเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีกี่อย่าง คำว่าธุระก็หมายถึงงานที่ คนที่มาอยู่ในศาสนาเนี่ยควรจะทำมีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่ามันมีอยู่2อย่างคือ1คือ คันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระ ท่านก็ถามอีกว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไง2อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าก็อธิบายว่าถ้าเป็นคันถธุระเนี่ยก็คือการเรียนพระไตรปิฎก เรียนความรู้ต่างๆแล้วก็จดจำแล้วก็ไปนำไปสั่งสอนต่อเป็นในเรื่องของภาคการศึกษา ส่วนวิปัสสนาธุระเนี่ยก็คือการฝึกขัดเกลาจิตใจอบรมพระกรรมฐาน เพื่อที่จะทำให้ตนเองพ้นจากกองทุกข์ พระมหาบาลเนี่ยท่านฟังท่านก็คิดว่าท่านเนี่ยบวชตอนแก่ อายุเยอะจะให้ไปศึกษาเล่าเรียนก็น่าจะไม่ทันท่านก็เลยเลือกวิปัสสนาธุระ จากนั้นก็ให้พระพุทธเจ้าเนี่ยแนะนำว่า วิปัสสนาธุระต้องทำยังไงบ้าง ท่านก็เลยแนะนำไป พอแนะนำเสร็จเรียนเรียบร้อยท่านก็เลยไปชักชวนเพื่อนที่เป็นพระด้วยกันนะครับได้60รูป ก็ไปลาพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยอยากจะไปปีกวิเวกเนี่ยไปปีกวิเวกไปบำเพ็ญสมณธรรม ก็ชวนกันได้รวมท่านก็เป็น61ก็เดินทางออกไปอำลาพระพุทธเจ้า พอไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในที่ไกลออกไป ก็มีชาวบ้านเห็นพระมาทั้ง60รูปก็ดีใจก็ ป่าวประกาศร้องก็ให้ท่านหยุดก่อนหยุดที่นี่ก่อนแล้วก็ไปเรียกชาวบ้านมาว่าเนี่ยมีพระมาขบวนใหญ่ ก็เลยไปเชิญ พระทั้งหมดเนี่ยมา แล้วก็ถวายภัตตาหารท่าน ทีนี้เองเนี่ยก็มีคนถามท่านว่าพระคุณเจ้าจะไปไหนก็คือว่าเดินทางกันมาเนี่ยจะไปไหน ท่านก็บอกว่าจะไปหาที่ ทำร่างกายเนี่ยให้เกิดความผาสุกหรือว่าไปในที่มันสบายๆบัณฑิตที่นั่งอยู่ตรงนั้นเองก็เข้าใจเลยว่าท่านคงหาที่ที่พักค้างแรมในช่วงเข้าพรรษาเป็นแน่ ก็เลยปวารณาแล้วก็ขอให้พระคุณเจ้าทั้งหมดเนี่ยช่วยอยู่ที่นี่ได้ไหม เดี๋ยว กับผมทั้งหมดเนี่ยจะทำที่พักให้แล้วก็ถ้าท่านอยู่นะจะปวารณาถือศีลห้าตลอด แล้วก็จะมาดูแลภัตตาหารตลอดเลยในช่วงที่ท่านพักเข้าพรรษา ท่านก็ปรึกษากันในทีมว่าก็ดีเหมือนกันเนาะถ้าเราอาศัยชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ทำให้เราเนี่ยปลอดกังวลเรื่องของภัตตาหาร จะได้บำเพ็ญสมณธรรมเนี่ยได้ง่าย ก็เลยตกลงอยู่ที่นั่นนะครับตกลงอยู่ที่นั่น ขณะเดียวกันก็มีหมอท่านหนึ่งก็เลยมาปวารณาตัวเองเหมือนกันว่าพระคุณเจ้ากับผมปวารณา หากพระคุณเจ้าเนี่ยเกิดเจ็บป่วยอะไรก็สามารถบอกได้เลยก็คือพร้อมที่จะรักษาให้ พระทุกรูปเองก็โอเคก็เรียบร้อยจากนั้นท่านก็แยกย้ายกันไปอยู่ในที่ที่เขาจัดให้ชาวบ้านก็จัดพื้นที่ให้เพียงพอ ในช่วงเข้าพรรษาในพรรษานั้นเองเนี่ยพระมหาบาลซึ่งเป็นผู้นำก็ถาม ภิกษุทั้งหมด ว่า ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยทุกท่านจะอยู่ในอิริยาบถเท่าไหร่หมายถึงว่า จะอยู่ในท่าไหนบ้างซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติ ภิกษุทั้งหมดว่าจะอยู่ในอิริยาบถ4ก็คือนั่งนอนยืนเดิน นั่งนอนยืนเดิน ท่านก็บอกว่าพวกท่านอย่าประมาทนะเพราะว่า ขณะนี้พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่เนี่ย เราต้องรีบทำความเพียรเพราะว่า เราทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีประตูของอบายทั้งสี่มันเปิดรอเรารอรับเราอยู่ งั้นประมาทไม่ได้ท่านก็ ปวารณางั้นก็ดีแล้วถ้าท่านจะอยู่ในอิริยาบถสี่ประพฤติธรรมก็โอเค ภิกษุทั้งหมดก็เลยถามท่านว่าแล้วท่านอาจจะอยู่แบบไหนท่านบอกท่านจะอยู่ในอิริยาบถ3ก็คือจะแค่ นั่ง ยืนแล้วก็เดินจะไม่ยอมเอนกายเนี่ยลงไปถึงพื้นตลอดพรรษา ภิกษุก็อนุโมทนาบุญว่าโอเคท่าน มีความเพียรก็อนุโมทนาก็ไป จากนั้นก็แยกย้ายออกไป หลังจากนั้นพระมหาบาลไม่เคยเอาหลังแตะพื้นอีกเลยแม้จะง่วงแค่ไหนก็ตาม ท่านทำช่วงแรกๆเนี่ยร่างกายมันปรับตัวไม่ได้ ลมมันแทงตามันแสบ มันแทงตาคำว่าลมนี่คือลมจากข้างในนะฮะคือพอเราไม่ได้นอนมากๆเข้ามัน ตามันจะบวมใช่ไหมฮะ ท่านก็ประพฤติปฏิบัติสมณธรรมของท่านปกติไปบิณฑบาตยามเช้า ตอนหลังเองเนี่ยปรากฏว่าพระก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้ำตาท่านไหลออกมานะ ท่านก็ถามว่าท่านเป็นอะไรอ่ะหลวงพี่เป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ ท่านก็บอกว่าลมมันแทงตาท่าน ลมมันแทงตา พระเพื่อนหรือว่าพระในทีมก็บอกว่าอ้าว ก็หมอปวารณาเราแล้วนี่ว่ามีโรคภัยเกิดขึ้นทำไมไม่บอกหมอล่ะ งั้นเราไปบอกหมอกันท่านก็บอกโอเคงั้นก็ไปบอกหมอ พอหมอทราบเสร็จหมอก็เลยต้มยาให้ไปหุงยาให้อย่างดีเป็นน้ำมัน ก็กำชับว่าให้ท่านน่ะหยอดนะหยอดทางจมูกแล้วก็นอนหยอดหยอด จริงๆแค่ครั้งเดียวก็หายหมอก็บอกอย่างนี้นะท่านก็รับมาแต่ด้วยความที่ท่านตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะไม่ให้หลังติดพื้นใช่ไหมฮะ ท่านก็นั่งหยอด พอนั่งหยอดไปเสร็จท่านก็ไปปฏิบัติธรรมทำต่อ ปรากฏว่าวันผ่านไป มันก็ไม่หายฮะน้ำตาไหลอุปมาเหมือนกับสายน้ำที่ไหลออกจากหม้อที่แตกนะฮะ น้ำตาท่านไหลออกมาเยอะมาก พระก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลวงพี่ถึงไม่หายสักที หมอก็มาถามว่าหลวงพี่ได้หยอดยาหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าท่านหยอด หมอก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมปกติครั้งเดียวมันก็น่าจะหายแล้วนะ หมอเลยถามว่า พระอาจารย์นั่งหยอดหรือว่านอนหยอด ท่านก็เงียบท่านไม่ตอบ พอท่านไม่ตอบเสร็จหมอก็ไม่อยากจะเซาซีนะก็โอเคพระคุณเจ้านิมนต์เถอะ แต่ว่าหมอเนี่ยแอบไปดูที่พักของท่าน พอไปดูที่พักปรากฏว่าไม่เห็นการปูที่นอนเลยฮะ หรือว่าเตียงไม่มี หมอก็เลยคิดว่าสงสัยท่านจะไม่ได้นอนหยอด ต่อมาเนี่ยหมอก็เลยไปถามท่านว่าพระคุณเจ้าอาการเป็นยังไงบ้าง ท่านก็บอกว่า ลมยังแทงตาอยู่ หมอก็บอกว่าอาจารย์ท่านนอนหยอดหรือนั่งหยอด ท่านตอบไหมฮะ ท่านไม่ตอบ หมอก็เลยบอกว่าจริงๆยาของผมเนี่ยแค่ครั้งเดียวมันก็หายแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าท่านทำอย่างนี้ ถ้าท่านยังทำแบบนี้อยู่เนี่ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ กับผมจะถือว่ากับผมไม่เคยรักษาท่าน แล้วท่านก็อย่าได้เที่ยวไปบอกใครว่ากับผมรักษาท่าน เพราะว่าผมทำให้ท่านแล้วแต่ท่านไม่ยอมรักษาครับ หมอก็บอกว่าถ้าท่านรักษาเนี่ย ปฏิบัติธรรมมันก็ยังทำได้อยู่ การที่ท่านจะบำเพ็ญสมณธรรมอยู่เนี่ย มันก็ยังทำได้ไม่ใช่หรอ หมอก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้ท่านรักษาตนเอง ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาตมาเนี่ยขอไปปรึกษาก่อน คำว่าปรึกษาเนี่ยท่านปรึกษาใครฮะ ท่านไม่ได้มีญาติตรงนั้น คือปรึกษาตัวเอง เหมือนท่านสมมุติคุยกับตนเองอะ คุยกับตนเองว่าปริตะ ท่านเนี่ยจะเห็นแก่พระศาสนาหรือว่าจะเห็นแก่ดวงตาของท่าน ท่านจะเลือกเอาอันไหนก็เหมือนปรึกษาตัวเองนะ ท่านก็บอกว่าเนี่ย ณ ตอนนี้พระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่เนี่ย แล้วก็ ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีวันเวลาชัดเจนเนี่ย ท่านอย่าเห็นแก่ดวงตาของท่านเลย ท่านเห็นแก่พระศาสนาเถอะ ท่านก็คุยกับตนเองอย่างนี้ครับ จนตกลงได้ว่า เราจะเห็นแก่เห็นแก่พระศาสนา ก็เป็นการตัดขาดกันชัดเจนว่าเสมือนว่าหมอไม่เคยรักษาท่าน วันนั้นเองเนี่ยท่านก็ มันเจ็บยิ่งกว่าทุกวัน มันเจ็บมาก ความเจ็บมันเจ็บมาก เพราะว่าตลอดหลายๆเดือนเนี่ยคือท่านไม่ได้นอนเลย ต้องนั่งอยู่อย่างเดียว ปรากฏว่าเจ็บมากสุดท้าย ปวดจนกระทั่งว่าตาของท่านเนี่ย มันก็ดับวูบลงไปเลยฮะ ตาก็บอดไปเลย ในขณะที่ตาบอด ดวงธรรมภายในก็สว่างขึ้นมากลายเป็นพระอรหันต์ แต่นั่นก็คือว่าท่านมองไม่เห็นแล้ว เห็นแต่ข้างใน พอรุ่งเช้า พระที่มาด้วยกันก็ไปเรียกว่า พันเตนะ เรียกว่าท่านผู้มีอายุนะ หลวงพี่หลวงพี่เนี่ย ตอนนี้ถึงเวลาไปบิณฑบาต ท่านก็บอกว่า อ๋อ ถึงเวลาไปบิณฑบาตแล้วเหรอ งั้นพวกท่านไปเถอะ กับผมไปไม่ได้ พระก็ถามว่า ท่านเป็นอะไรอาจารย์ถึงไปไม่ได้ พอมองไปที่ดวงตาปรากฏว่าตาของท่านมันหลับแล้ว มันหลับ พระก็เกิดความสังเวชว่าโหหลวงพี่ของเราก็คือตอนนี้ตาบอดแล้วงั้นก็อย่าได้กังวลเลยนะเดี๋ยวผมจะไปบิณฑบาตให้เอง พระอีก60ก็ออกไปบิณฑบาต ชาวบ้านก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลวงพี่รูป หลวงพี่พันเตไม่มานะหลวงพี่มหาบาลไม่มา ภิกษุก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังทุกคนก็โอ้โห เกิดความสังเวชใจอ่ะเพราะว่าเห็นกันอยู่ทุกวันใช่ไหมฮะแต่วันนี้หลวงพี่เราตาบอดเนี่ยก็เลยอยากจะไปเห็นด้วยตาก็พากันไปที่พักของท่าน ปรากฏว่าพอไปเห็นเนี่ยทุกคนก็คือร้องห่มร้องไห้แล้วก็ เกลือกกลิ้งไปบนดินนะฮะก็คือฟูมฟายว่าโหอาจารย์ของเราก็คือตาบอด ทุกคนก็เลยบอกท่านว่างั้นท่านก็อย่า เศร้าใจไปเลยเดี๋ยวเรื่องของการดำเนินชีวิต เดี๋ยวทางโยมจะดูแลเอง ท่านก็อนุโมทนาบุญแล้วก็จากไป ทีนี้ปรากฏว่าภิกษุรูปอื่นก็ปฏิบัติธรรมจนได้เป็นพระอรหันต์ตามลำดับกันทุกรูป พอถึงช่วงออกพรรษาเป็นประเพณีฮะว่าจะต้องเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระก็มากราบท่านแล้วก็บอกว่าหลวงพี่เนี่ยเราทั้งหมดตั้งใจกันว่าจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่สาวัตถี ท่านก็คิดว่าถ้าท่านไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นภาระของภิกษุรูปอื่น ก็เลยบอกว่าท่านไปเถอะทุกท่านไปเถอะ พระทั้งหมดว่าเอาท่านไม่ไปด้วยกันเหรอท่านก็บอกว่าท่านน่ะตาบอดอย่าเอาท่านไปเลยมันเป็นภาระ พระก็บอกว่าไม่ได้เป็นภาระอะไรเลยก็คือไปด้วยกันเดี๋ยวจะดูแลเองแต่ท่านก็เกรงใจ สุดท้ายท่านก็เลยบอกว่าพวกท่านน่ะไปเถอะ ไปแล้วช่วยไปบอกน้องชายของเราจำได้ไหมฮะ ไปบอกน้องชายของเราแล้วก็ให้น้องชายของเราอ่ะส่งคนมารับเราดีกว่า ภิกษุอย่างนั้นก็เลยโอเคก็ไปก่อนก็เดินทางไปเสร็จ จนกระทั่งพระทั้งหมดก็ไปถึงสาวัตถีก็มีแค่หลวงพี่รูปเดียวอยู่ที่วัดที่ตาบอดเนี่ย อยู่รูปเดียวแล้วก็โยมก็ดูแลไป น้องชายพอเห็นพระทั้งหมดมาที่บ้านก็ทราบเลยว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับพี่ชาย พอถามข่าวก็บอกว่าพี่ชายตาบอด น้องชายก็ร้องไห้เนี่ยร้องไห้หนักมากเพราะว่า ก็คิดในใจว่าบอกแล้วอย่าไปบวช <laughs> เนี่ยไปเสร็จก็ไปตาบอด น้องชายก็เลยบอกว่าแล้วจะทำยังไงได้ก็เลยได้รับคำแนะนำว่าต้องส่งคนไปรับ ก็เลยมีหลานชายคนหนึ่งชื่อว่าปาริตะ ให้บวชเป็นสามเณรก่อนเพราะว่า ระหว่างทางมันอันตรายการบวชเป็นสามเณรเนี่ยมันปลอดภัยกว่าแล้วก็ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตอมนุษย์ต่างๆมีเยอะในป่า ก็เลยให้หลานชายบวชแล้วก็เรียนวิธีการปฏิบัติในช่วงการเดินทางไป ส่วนน้องชายก็สร้างศาลาเอาไว้เพื่อรอพี่ชายกลับมานะ หลานชายก็เป็นสามเณรเดินทางไปในป่าแล้วก็ถามคนไปเรื่อยๆว่า แถวนี้มีวิหารหรือเปล่าจนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านนั้น ก็ไปถามว่าแถวนี้มีวิหารที่มีพระภิกษุอยู่หรือเปล่าชาวบ้านก็บอกว่ามีสิท่านเป็นใครล่ะ สามเณรก็บอกว่าเราเป็นหลานของพระรูปนั้น ชาวบ้านก็พาท่านไปหา ท่านก็ถามว่า โกนะโกหมายถึงใคร ใคร ท่านสามเณรก็แนะนำตัวว่าเป็นหลานของน้องชายของท่าน มาหาหลวงลุงมารับหลวงลุงไปสาวัตถี โอเคหลานชายมาท่านก็ไปด้วยชาวบ้านไม่อยากให้ท่านไปนะก็คืออยากให้ท่านอยู่ที่นั่น แต่ว่าด้วยความที่ท่านก็ตั้งใจแล้วแหละจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านก็ไป ชาวบ้านก็ร้องห่มร้องไห้นะแล้วก็โอเคก็ เดินไปส่งท่านอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เดินกลับ หลานชายก็ถือไม้เท้าครับ ท่านให้หลวงลุงถืออีกฝั่งหนึ่งหลานชายก็ถืออีกฝั่งหนึ่ง ก็เดินเข้าป่าไป ด้วยกัน ทีนี้พอถึงกลางป่าปรากฏว่าหลานชายอ่ะซึ่งเป็นสามเณรได้ยินเสียงร้องเพลงของผู้หญิงดังมาไกลๆก็ รู้สึก ว่าอยากจะไปหาเสียงนั้นเพราะๆจังเลย ก็เลยบอกหลวงลุงว่าหลวงลุงนั่งคอยอยู่นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปทำภารกิจแป๊บนึง สามเณรก็ไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นจนสุดท้ายก็ทำให้ตนเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ศีลขาด หลวงลุงที่นั่งอยู่เนี่ยก็พิจารณาว่าเอ๊ะทำไมไปนานจังเลยตะกี้ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเพลงตอนนี้หายไปแล้ว แสดงว่าสามเณรเนี่ยต้องไปทำอะไรที่มันทำให้ศีลวิบัติแน่นอน จู่ๆสามเณรก็กลับมาก็บอกว่าหลวงลุงเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ ท่านก็บอกว่า เราไม่อยากไปกับคนบาป เธอไปทำศีลวิบัติมาใช่ไหมสามเณรก็บอกว่า ก็ สามเณรสุดท้ายก็ต้องยอมรับ ก็บอกว่าก็กับผมก็ทำไปแล้วอ่ะ ก็ขอโทษอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านบอกว่าเนี่ยอย่ามาจับไม้เท้าของเรา เราไม่มีวันที่จะไปกับเจ้า สามเณรก็บอกว่าโอเคก็ที่กระผมบวชเนี่ยก็เพราะว่าต้องมาพาท่านเนี่ยกลับไปก็ผมไม่ได้อยากบวชเลยบวชสามเณรเนี่ยแต่ที่บวชก็เพราะว่ากลัวภัยในช่วงการเดินทาง ถ้าอย่างนั้นกับผมจะถอดจีวรออกแล้วสามเณรก็ถอดจีวรออกก็บอกว่าเนี่ยกับผมเป็นคฤหัสถ์แล้วท่านไปกับผม ท่านก็บอกว่าเราไม่ยอมไปกับคนมือเปื้อนอย่างเธอหรอกไม่ไป แล้วก็ไล่สุดท้ายเองเนี่ยหลานท่านก็เลย ด้วยถูกหลวงลุงไล่แล้วหลวงลุงก็ไม่ยอมไปก็เลย วิ่งหนีไป ท่านที่เป็นภิกษุตาบอดก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้นท่ามกลางป่าครับไม่ได้ไปไหนก็นั่งอยู่เฉยๆแต่ด้วยความที่ท่านเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ปรากฏว่าท้าวสักกะเทวราชนะครับหรือว่าพระอินทร์เนี่ย ซึ่งเป็นปกติว่ามีเรื่องอะไรที่มันเดือดร้อนแบบมากๆเนี่ย มันทำให้ที่นั่งของท่านที่เรียกว่าบรรดุกัมพลศิลาอาสน์เนี่ยมันแข็งกระด้างขึ้นมันร้อนขึ้น จากที่มันยวบครับมันนุ่มมันแข็งขึ้น ก็เห็นว่ามีภิกษุผู้ตาบอดเนี่ยนั่งอยู่ท่ามกลางป่าอยู่คนเดียวลำพัง ก็เลยทำทีเหมือนกับ แปลงกายมาเป็นเหมือนกับคนเดินทาง พระมหาบาลท่านได้ยินเสียงท่านก็ถามว่านั่นใครโกนะโกภาษาบาลีแปลว่าใครนะ ใคร ท่านก็บอกว่าท่านเป็นคนเดินทางแต่ท่านจะไปไหนล่ะก็มีการถามท่านบอกท่านจะไปสาวัตถี พระก็เลยบอกว่าเราก็จะไปสาวัตถีเหมือนกัน ชายเดินทางคนนั้นก็เลยชวนว่าไปด้วยกันไหมท่านบอกว่าไม่ดีกว่าเพราะว่ากับผม เราเนี่ยตาบอดเป็นภาระ แต่ว่าท่านบอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรก็ไปที่เดียวกันยังไงก็ไปที่นั่นอยู่แล้วสุดท้ายก็เลยจับไม้เท้าท่าน แป๊บเดียวก็ถึงสาวัตถี จนกระทั่งว่าจู่ๆท่านก็ได้ยินเสียงเกวียนเสียงโคเสียงกองดังขึ้น ก็รู้เลยว่าเรามาถึงสาวัตถีแล้ว แล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเดินเร็วจังเลยมาถึงแป๊บเดียวเอง ก็เข้าใจว่าบุคคลท่านนี้ก็น่าจะไม่ใช่ มนุษย์นะครับไม่ใช่มนุษย์ ท้าวสักกะก็พาท่านไปนั่งอยู่ที่ศาลาที่น้องชายสร้างไว้จำได้ไหมครับสร้างไว้ก็ไปนั่งรอส่วนท้าวสักกะก็แปลงเป็นเพื่อน ของน้องชายเนี่ยก็ไปบอกที่หน้าบ้านว่าเนี่ยพี่ชายของท่านมาถึงแล้วนะที่ศาลาที่ท่านสร้าง พอพี่ชายไปได้ข่าวก็รีบไปพอไปเห็นเสร็จทำยังไงฮะ ก็ร้องไห้นะร้องไห้ว่าเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ให้ไปบวช <laughs> อย่าไปบวชเลยเนี่ยท่านต้องเดือดร้อนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็โอเค ก็พูดคุยกันจากนั้นท่านก็พาท่านเข้าวัดไปที่วัดพระเชตวัน ลูกศิษย์หรือว่าเพื่อนที่เคยมาก่อนก็มาต้อนรับแล้วก็ไปอยู่ด้วยกัน ทีนี้เองเนี่ยปรากฏว่า ในช่วงนั้นก็มันเป็นช่วงฝนตกนะหลังเราออกพรรษาฝนมันยังตก แล้วก็มีภิกษุที่เดินทางมาจากที่อื่นนะตั้งใจจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ว่าจะไปกราบชุดพระผู้ใหญ่ รวมถึงว่าจะไปหาพระมหาบาลนี้ด้วยแต่ว่าตอนหลังท่านชื่อจักขุบาลนะ ชื่อว่าจักขุบาลเปลี่ยนใหม่ พอไปถึงเสร็จฟ้าฝนมันจะตกประมาณ 6 โมงเย็นนะครับยามที่1ฝนตกตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ท่านก็เลยว่าคิดกันว่าโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกันวันนี้ก็ฝนตก พอฝนตกเสร็จแมลงมันขึ้นมาเหมือนกับแมงเม่าอย่างเงี้ยแต่ว่า ใน บางคัมภีร์เขาเรียกว่าแมลงค่อมทอง ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ สัตว์มันขึ้นมา แล้วไม่เป็นปกติที่ตอนเช้ามืดเนี่ยพระเถระรูปเนี้ยท่านจะเดินจงกรม ท่านก็เดิน ปรากฏว่าท่านไปเหยียบสัตว์อะครับ แล้วมันตาย พอแต่ท่านก็มองไม่เห็นไงท่านมองไม่เห็น เราลูกศิษย์ของท่านก็ยังไม่ทันที่จะไปกวาดลานเดินจงกรมคือท่านเดินก่อน ภิกษุที่ว่าจะมาหาเมื่อวานตอนค่ำก็เลยเลือกมาตอนเช้า พอเดินมาเห็นเสร็จเห็นสัตว์มันตายก็เลยถามภิกษุที่อยู่เยอะๆว่าเอ้าใครทำสัตว์มันตายอ่ะ ลูกศิษย์ก็บอกว่าอ๋ออาจารย์ของกระผมเองอุปัชฌาย์ของผมเองก็คือพระจักขุบาลเหยียบ ท่านก็บอกว่าโอ้โห ทำไมถึงทำอย่างนี้อ่ะทำไมเป็นพระแล้วถึงมาทำให้สัตว์ตาย ทำไมไม่ทำประโยชน์ทำไมท่านถึงเลือกที่สิ่งที่มันทำมันไม่เกิดประโยชน์ สุดท้ายแทนที่จะมาเยี่ยมกลับกลายเป็นว่าท่านก็นำเรื่องนี้กลุ่มพระภิกษุกลุ่มนี้ไปฟ้องพระพุทธเจ้าเลย ว่าภิกษุพระจักขุบาลเนี่ยทำให้แมลงตาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถามว่าแล้วพวกเธอเนี่ยเห็นตอนพระจักขุบาลเนี่ยเหยียบแมลงหรือเปล่า พระก็บอกว่าไม่เห็น พระพุทธเจ้าก็บอกว่าการที่พวกเธอไม่เห็นว่าพระจักขุบาลเหยียบสัตว์ตายอ่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นแม้พระจักขุบาลเองอ่ะก็ไม่เห็นสัตว์ที่ตนเองเหยียบเหมือนกัน เพราะโดยปกติแล้วพระขีณาสพหรือว่าพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสเนี่ยย่อมไม่ฆ่าสัตว์ ทีนี้พระท่านก็สงสัยว่าอ้าวเป็นพระอรหันต์ทำไมถึงตาบอด <laughs> คือนึกภาพออกไหมฮะพระหรือว่าแม้แต่เราเองบางท่านอาจจะมองว่าพระอรหันต์จะต้องแบบดูเพียบพร้อมใช่ไหมครับดูแบบ ทุกอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันน่ะมันเป็นผลของอดีต สิ่งที่พระจักขุบาลรับณปัจจุบันน่ะ มันเกิดจากอดีตที่เขาทำฉะนั้นแล้วเนี่ย คือวิบากที่ต้องเจอ ภิกษุเหล่านั้นก็เลยขออนุญาตว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าอดีตชาติของพระจักขุบาลนี่เป็นยังไง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เล่าให้ฟังว่า สมัยนั้นเองเนี่ยพระจักขุบาลเกิดเป็น หมอ ที่รักษาคนในเมืองนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็มีลูกแต่ว่าตนเองอ่ะตามันเกือบบอดนะมันมองเห็นนิดเดียวมันเกือบบอด ทีนี้เองเนี่ยก็ไปเจอหมอท่านนี้เข้าหมอก็บอกว่า น้องหญิงเธอเป็นอะไรเนี่ยก็บอกว่าดิฉันมองไม่ค่อยเห็นนะมันเกือบบอด หมอก็เลยบอกว่าเราสามารถทำยาเนี่ยให้เธอหายได้แม้ครั้งเดียว แต่เธอจะให้อะไรเราตอบแทน หญิงก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีทรัพย์ แต่ว่าตนเองมีลูกถ้าหากดวงตาหายจริงจะยอมเป็นทาสรับใช้ของหมอทั้งลูกด้วยก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น หมอก็เลยโอเคงั้นก็ตกลงแล้วก็ปรุงยาให้นาง นางรักษาไปแป๊บเดียวตาก็หายจริงๆหาย แต่พอหายเสร็จเนี่ยนางก็คิดว่าเนี่ยเราไปตกลงสัญญากับหมอว่าถ้าหากตาหายเนี่ยจะไปยอมเป็นทาส ก็ไม่อยากเป็นทาสเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นทาสเขามันก็ต้อง โดนเขาแบบ ตบสั่ง ใช้งานอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ตัวเองอะตาดีแล้วแต่ว่าหมอก็ถามว่าตอนนี้ตาเป็นยังไงบ้างนางก็บอกว่า เนี่ยพอยิ่งหยอดยาเนี่ยตามันยิ่งแบบเหมือนกับมันแสบกว่าเดิมก็ไปบอกหมออย่างนั้น หมอก็เช็คดูอาการจะรู้ว่านางเนี่ยต้องโกหกแน่ๆเลยโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าอยากจะบอดหนักใช่ไหม โอเคงั้นเอายานี้ไป นางก็ยาไปหยอดอีกรอบหนึ่งหยอดรอบนี้ตาของนางดับวูบไปเลย ด้วยเจตนาของหมอ ที่โดนนางโกหก สุดท้ายนางก็ตาบอดตลอดชีวิต วิบากกรรมนี้เองเนี่ยทำให้ แม้ท่านจะมาเป็นพระภิกษุเป็นพระอรหันต์ก็ตาม แต่ผลจากการกระทำในชาตินั้นน่ะมาส่งผล ให้ท่าน มีดวงตาที่มืดสนิท คือตาภายนอกนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสเป็น คำพูดว่า ธรรมะและอธรรมสองประการ ให้ผลเหมือนกันหาไม่ได้ อธรรมย่อมนำไปสู่ ทุคติ ส่วนธรรมะย่อมนำไปสู่สุคติ ภิกษุที่ฟังอยู่ณตอนนั้นก็ได้บรรลุธรรมตาม เรื่องราวก็จบอยู่เพียงเท่านี้ของพระจักขุบาล เราจะเห็นว่าแม้เป็นเพียง ผลจากกรรมที่อาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลมากครับแต่มันเกิดจากความเจตนาของเรา เหล่านี้เองเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากกิเลสกรรมวิบาก วงจรชีวิตของสรรพสัตว์มันเป็นอยู่เช่นนั้น เพียงแต่ว่าบางอย่างส่งผลก่อนหรือส่งผลหลัง ในที่นี้รวมถึงสิ่งที่เราทำความดีด้วยครับ